Fast by, she ain't taking any prisoners, and she's just playing. Loading the bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to get down into the kickback with my heart.
โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ก็วันนี้อยู่กับ Fluk หมอ Fluk ผ่าตัดรักษาฟรีนะครับ โอเค เราจะมาช่วยบ๊อบบี้กันอีกรอบนะครับ เราเราจะมาผ่าตัดลำไส้ให้บ๊อบบี้กัน โอเค มาครับ วันนี้ก็อากาศดีนะฮะ แปดนาฬิกาศูนย์สาม อากาศเย็นๆพอได้ โอเค Operation เปิดกันเลยมา Kidney Transplant เดี๋ยวนะ มีอะไรให้เล่นอีกปะ โอเค ไป ไป แล้วก็มาโยนบีเกอร์เขา <laughs> โยนเล่นอีก เป่งเป่งเป่งโอเค นอกเรื่องละ ไป โอเค Kidney Transplant ถ้าที่ผมไปแปลมา ไอ้ kidney ไม่แปลว่าลำไส้ก็อาจจะแปลว่าไตนะฮะ อืม รอสักครู่ อ่า minimal damage โอเคฮะ kidney transplant อืดบ๊อบบี้ วันนี้เราจะมารักษานายอีกรอบกันนะ โอเค ปิดเปิดเล่น โอ้ โหแล้วอะไรกันเนี่ย มาฮะ เราจะเริ่มหยิบบุด ดูฮะความยืดหยุ่นของมัน มาเบ้ ตับมึงหรือเปล่าเนี่ย อื้อโอเค ก็จะหลุดออกมายืดซะแบบหนังกระติกอย่างนี้บึนบิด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 โอเค มาเบ้เราโยนไปแล้วนะ อ่า โอเค ผมก็ได้ไปซักซ้อมมานิดนึง เออ เดี๋ยวนะ ผมจะหยิบอันนี้ออกมา อืด ออกมาดีๆ อย่าควรลำไส้นั่นไงกูว่าแหละ ตรงนี้ดิบ๊อบ อืด โอเค เฉาะ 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 โอเคฮะ รู้สึกว่าลำไส้จะหลุดแล้ว อ่า แล้วก็จิ้ม อ่า เห็นไหมฮะ ก็หน้าตาดีอยู่นะ นี่ บ๊อบบี้ เราฝากลำไส้ อ่า ลำไส้นายเองแหละ ไม่ใช่ลำไส้เรา แล้วเราก็มากระกระซวกตรงเนี้ยนะฮะ ตรงที่เป็นจุดสีแดงๆ อ่า ก็ตรงนี้อีก อ่า เห็นไหมหลุดแล้ว หลุดแล้ว งอ ไม่ธรรมดา จิมจิม แปะแปะหน้าบ๊อบบี้ไว้ แปะหน้าบ๊อบบี้ไว้ อ่า เห็นไหมเรา เฮ้ย บ๊อบบี้ นายมีเมล็ดถั่วแดง บ๊อบบี้ นายเอาถั่วแดงไปไว้ในท้องเหรอ บ๊อบบี้ นายคนหรือเปล่า ทำไมถั่วแดงมันโตในท้องนายได้ เห็นนะ กระเพาะอาหารบ๊อบบี้อ่ะ คือ คือ อ่า หลุดแล้วฮะ หลุดแล้ว บ๊อบบี้กระเพาะ บ๊อบเบ้ อึด แบบ อื้อหือ ยืดหยุ่น <laughs> ความยืดหยุ่นสูง อ่า บ๊อบบี้ เราฝากไว้หน่อยนะ อ่า ผมก็ไปดูมานะ อียาหลอดเขียวๆเนี่ย มันสามารถระงับเลือดไหลได้ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ สิบเอ็ด กลายเหลือศูนย์ อ่า จึ๊บยายายาลนยาเออ วางไว้ตรงนี้วางไว้เออบ๊อบบี้เราฝากหน่อย อุ๊ยเราจะมาแซะไตบ๊อบบี้บ๊อบบี้เมล็ดถั่วแดงมึงอะหลุดยากเหรอ อ่าหลุดแล้วอันนึงหลุดแล้วหลุดแล้ว อืดบ๊อบบี้เราฝากเมล็ดถั่วแดงนายแล้วกัน โอเค อืดอย่าใจเย็นใจเย็น มันกดไม่โดนอ่า ชึบชึบ ชึบ ชึบอ๋อเม็ดถั่วแดง เม็ดมา ทุยเมล็ดที่สองก็หลุดเรียบร้อยนะครับอ่า โอเคเอาออกเอาออกนะนะจิ้มอีกสักเข็มจิ้มอีกสักเข็ม เดี๋ยวแบบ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  จึกอ่า เอาเอาเอา เข็มเข็มออกมาเข็มเข็ม ติดอะไรอีกอ่าวางไว้ที่เดิม เปิด เปิด ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูอุ๊ยถั่วแดงเปิดออกดูเจอถั่วแดง อ่าใช่เปล่าฝั่งนี้มา เฮ้ยดีดีดิ อ่าเอาอันที่สอง โอเค เช็ด เป็นไงผ่านไปอย่างง่ายดายงอได้เกรด ซี ด้วย สุดยอดจิมจิมเห็นไหมฮะ เลือดเหลือตั้งเยอะอ่าผมไปซักซ้อมมาก็ continue กันต่อเลย เออ เก่งไม่เบาเก่งไม่เบา แสดงว่า เก่งหนักๆเลย อ่าโอเค เออต่อไปอะไรฮะไอวิผ่าตัดลูกตาชิบหายละ เออแป๊บนะครับมันมี <laughs> วิธีการนี่ไงฮะผ่าตัดลูกตา step ที่หนึ่ง remove step ที่หนึ่งคือเอาแว่น ป้องกันนะฮะออกไปตัดสายแว่นป้องกันออก step ที่สอง ให้เอาไอ้ที่แซะเนี่ยฮะแงะลูกตาออกมาโอ้โห <laughs> เดี๋ยวทำไมต้องใช้ค้อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอา after eye off หลังจากใส่ตาเข้าไปก็กระเทาะกระเทาะ โอเคอ๋อต้องใช้นี้ตัด เส้นประสาทระหว่างลูกตากับสมองนะโอ้โห ผมขอปรับอารมณ์แป๊บหนึ่ง โอเคมา ใครโทรมายังไม่รับ เราต้องมารักษาบ๊อบบี้กันก่อน นะ บ๊อบบี้ ทำไมนายผ่าตัดกับเราบ่อยจังอ่ะ โห แล้วลูกตากิ้งไปกิ้งมาอยู่ในน้ำ วิบ๊อบ แล้วดูหน้าบ๊อบบี้โอ้ โอเค วันนี้คงไม่เปิดไส้อุ๊ย เนี่ยนะ ก็เจอไอ้ที่เปิดนี้อีกแล้วครับคุณผู้ชมอะไรเนี่ย โอเคฮะ เออ มีอะไรให้เราเล่นอีกปะ มี อ่า มีกรรไกรนะฮะ แล้วก็ยาแก้ปวดสามเม็ด โอเคฮะ เอาอันนี้ดิ ตัด โชโชมันให้ใช้อะไรตัดนะ เฮ้ยเฮ้ยกรรไกรกรรไกรอย่าติดแล้วเลือดไหลจวดจวดจวด เดี๋ยวนะมันให้ผมโอ้ขาดแล้วฮะฝั่งหนึ่งบ๊อบเบ้บ๊อบเบ้บ๊อบโอเคอย่าหลอดเขียวออกมา อย่าหลอดเขียวอ่ะเอ้า อย่าติด เสียบเข้าคอบ๊อบบี้อื้ออ่าโอเค อ้อมหัวบ๊อบบี้เข้ามา วิ กดกดบ๊อบบี้มึงจะหันหัวทำไมเออ เอื้อ หลุดแล้วแล้วก็ แล้วก็เลือดพุ่งบ๊อบบี้มึงดีเอ้าแล้วโอ้โหแล้ว <coughs> เรามาตา <coughs> แล้วตาเหลือกมาเลยทีเดียว อันไหนนะที่อันนี้บอกครับที่มันให้ผมแงะลูกตาออกมา โอเค ภาพอาจจะไม่น่าดูหน่อยนึงนะฮะ โอเค จิ้ม แงะ แงะออกมาสิ เอา อุ้ย <laughs> แล้วแบบตาถลน มันบีเราขอจิ้มนายจึกหนึ่งโอเคปะ อืมเพื่อให้นายรอด อีกนิดนึงโอเค มีไหนพอกระซวกได้อีกมั้ง อ่า มีอีกแล้วมีอีกแล้วอุ๊ย จิ้มอีก ดัน อุ๊ย โอ้โห แล้วแบบ ยืดหยุ่นบื้อ โอ้โหบ๊อบบี้ตามึงใช่ไหมเนี่ย โอเคอ้อมหัวบ๊อบเข้ามากัน ผมจะใช้กรรไกรเล็ม ใช้คำว่าเล็ม ชึบ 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 ขาดยาขาดอื้อ อื้อเริ่มขาดแล้วคุณผู้ชม อืมจะ โอ้โหเหมือนตัวอะไรสักอย่างคานออกมา อือหือ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้เอื้อตาอุ้ยตาโอ้โหแล้วอือหือหน้าน่ากลัวมากครับคุณผู้ชม โอ้โหแล้ว แล้วดูเลือด เออ โอ้โหแล้วมันก็ยังไม่หยุดพุ่งโอ้ยโอเคหยุดพุ่งละ แล้วแบบมันโบรเลยทีเดียว โอเคเอาอันแรกใส่ เฮ้ยจะเอากิ้งไปไหนอะ โอเคผมวางตรงแล้วมั้งเอื้อเยสเข้าไปแล้วคุณผู้ชม เป็นไงล่ะฮะ ไม่ยากอย่างที่คิด โอเค ฝั่งนี้ฝั่งนี้อีกหรือเปล่าเอื้อโอเคบ๊อบบี้ นายต้องด้วยความร่วมมือกับหมอ บ๊อบบี้อย่าดื้อบ๊อบ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้จ๋า บ๊อบ บ๊อบบี้ถ้านายไม่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวหมอจะตุ๋ยบ๊อบบี้นะ ฮืด มันดึงยากดึงเย็นอย่างว่าลูกกระตามึงเนี่ยเฮ้ย แล้วถลน อีกสักเข็มแล้วกัน เอออย่าปฏิชีวนะเอื้อโอเคเพื่อป้องกันเลือดไหลป้องกันเลือดไหลอะไรเนี่ยบัตรเลเวลเลยสองพันเนี่ย โอเคฮะ โอเคเราจะมากระแสะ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 เข้ามาสิ ฮือบ๊อบบี้ ลูกกระตามึงเนี่ยจะออกเปล่า เอ้ย เอ๊ะ ติดอะไรฮะ โอเคแบบเข้าไปแล้วมันไม่ออกเลยนะ ฮืดหืม โอเคหลุดแล้วเลือดแล้วหกร้อยอย่า อย่าอืดโอเค โอ้ โอ้ บ๊อบบี้ ถ้ามึงตายเนี่ยอย่ามาโทษหมอนะ ชึบ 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 ชึบชึบ อ้าว โอ้โหแล้วเลือดพุ่ง กดรีไทยเออ บ๊อบบี้ อีกอีกนิดนึงอะบ๊อบมันจะรีบตายทำไมเนี่ย โอเค เรามาเริ่มกันใหม่เมื่อกี้ถือว่าซ้อมนะถือว่าซ้อมโอเคฮะ รอกันไกลกระซวกเขาแรงมาหน่อย โอเคเราจะมาเริ่มที่กรรไกรนะนิ่มๆนะนิ่มๆเดี๋ยวบ๊อบบี้ตกใจครับเดี๋ยวบ๊อบบี้ตกใจเงียบๆเงียบๆโชะ เออตรงนี้ตรงนี้ ดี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  ชุบชุบ จุบ อึด ติด คือโอเคโอ้โอ้อ้อมหัวอ้อมหัว ทำไมมันไม่ไปวะอึด โอเค ดีดีฮะดีดี บ๊อบบี้เขาตกใจ เอาเอาแล้วกันเอาหูแล้วกรรไกรไปจุ่มเอากรรไกรมันจุ่มแก้วทำไม ออกมาสิออกมา ไปไกลดิ อืดออกมากรรไกรกรรไกรเอาโอเคออกมาละ อือหือ โอเคโอเค ออกมาแล้วออกมาแล้วบ๊อบบี้ใจเย็นๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวได้จะได้ไปมองเห็นอีกรอบ ชืดชืดเฮ้ยมันเป็นอึ โอเคดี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  สวกอือหลุดแล้วเอาแล้วกรรไกร โอเคบ๊อบบี้เราฝากกรรไกรหน่อย กรรไกรแงะได้ปะ อืดแบบโอ้ยหมอ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ มึงทำตาเหมือนเห็ดเผาะอะ มึงเห็ดเผาะปะเนี่ยโอเค ชึกกระซวก แงะ บิดชิมครีมจุ่มนม เอ้ยเอ๊ะติดอะไรกันมา อุ้ยแล้วอือตอนนี้เลือดเต็มจอฮะรู้สึก เลือดจะสาด อืด มันติดอะไรเนี่ยหลุดแล้วโอเค อืด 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 อือหือ บ๊อบบี้บอกอ้า เออกระกระแสะ หลุดไหมเนี่ยมันจะหลุดไหมเนี่ย บ๊อบบี้ บ๊อบบี้รอบนี้หมออาจจะทำ fail อีกนะบ๊อบบี้ บ๊อบบี้อย่าด่าหมอนะบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ตื่นบ๊อบบี้บ๊อบบ๊อบ บ๊อบอย่าเพิ่งอย่าอย่าขยับลูกตาบ๊อบยิ่งขยับมันจะเจ็บ โอเคเดี๋ยวเราจะมาไว้อะไรกับบ๊อบบี้นะฮะ โอเคเอื้อ บ๊อบบี้ เอาลูกตามันเพิ่งออกมาบ๊อบบี้หมอขอโทษ หมอ back to menu ก็ได้ เอาโหลดนานอีกแล้ว โอเคบ๊อบเราขอโทษ เราจะมาผ่าตัดเอเลี่ยนกันต่อก็ได้ นี่ฮะ มีบางคนครับเขามาถามผมในไลน์ว่า พี่พี่ ไอ้รหัสอะที่ใส่ใส่อะไรมันเขาบอกเขางงฮะผมก็เนี่ยรหัสมันอยู่ที่เทปเห็นไหมเจ็ดสองหกหนึ่งฟังดีๆนะฮะ seven two six one โอเคเข้าใจนะฮะเออ วันนี้จะมาผ่าตัดเอเลี่ยนกัน <coughs> ได้ยินเสียงผมไอก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เมื่อวานอากาศร้อนมากผมก็เลยซัดน้ำเย็นไปซัดเต็มที่ วันนี้ก็เป็นแบบที่เห็นเสียงอาจจะแหบแหบแห้งๆมานิดนึง เจ็ดนะฮะสองหกหนึ่งตึ๊ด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 โอเค วันนี้เราจะมาแก้มือกับเอเลี่ยน เมื่อวานเราทำเฟล อ่า เฮ้ย ฮัลโหลนายพอดีวันนี้นายให้เราทำอะไรบอกมา ไออ๋อไอนี่นะฮะ โอเค part ที่แล้วเราเราเกือบทำได้เปิดฝาได้ไหมเปิดฝาบีบครีมจุ่มนม ฮึด ฮึดออมมาออมอุ้ยนั่นไงอะไรวะมันแค่โดนค้อนนั่นแหละ เฮ้ยจะไปไหนนะ ตึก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  ซี่โครงมันแข็งแล้วคุณผู้ชม ดูเออโอ้โหหลุดทั้งแผง เย็ด เฮ้ดึงออกไปดึงออกไป อือ โอเค อึดอ่า ตรงนี้ตรงนี้ อือโอเคฮะ นะมีมียาไหมยา เอ้าไม่มีด้วยโอเค โอเคโอ้โหลืมไปว่าเอเลี่ยน ใช้ยาบนโลกไม่ได้ อ่า เราดึง อือ ออกมา โอเคฮะกรรไกรกรรไกร ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้อง ไห้ มันให้ผมพาตรงไหนก่อนวะ แล้วทำไมมันไม่เข้าอ่ะเอ้ยกว่าจะขาด โทษหน่อยนะเอเลี่ยน อี ที ของเราโอเคฮะ ชุบ โอเคหลุดแล้วหลุดแล้วเย็ด เฮ้ยค้อนมา โอเค เอาแล้วบินไปไหนอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออ วางดีๆดิ ชึบ เอา ติดอะไรอ่ะวางแล้วว่า เอา เฮ้ยจะบินไปไหนอีก เนี่ยกูก็วางแล้วอ่ะ เอา หรือว่าไอ้ตรงนี้ขาด แล้วแล้วแบบว่ามันเชื่อมต่อไม่ได้ อือหือ แล้วจะให้กูทำไงเนี่ย โอ้โหเราไปกระซวกผิดที่นะฮะแบบมันขาดแล้วมันไม่ยอมนะผิดด้านมาวะ แป๊บนะจ๊ะ อี ที แป๊บนะจ๊ะ อย่าเพิ่งตายจากเราไปฮึด มันก็ไม่ได้อ่ะ อืดเออมันติดอะไรวะ <coughs> เอเลียนเราขอ restart สงสัยผมไปตัดไอ้เส้นนั้นมันเกินออกมานะฮะ โอเค มาฮะทำไมฮะเจ็ดสองหกหนึ่งตึ๊ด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 โอเคขอให้ขอให้ได้ผ่าตัดอย่างเดิมนะ อะไรโอเคฮะ ให้ผ่าตัดอันเดิม มาฮะ อืดเกี่ยวหน้านิดนึงอย่าว่าเรา อ่ากระเทาะ กระเทาะโอเค กระเทาะอ่า อ่าเอเลี่ยนเอานี้ ฝากหน่อย ฝากหน่อยฝากเออเอาใส่ปากมึงไม่ได้เหรอ ผมเอาอะไรไปตัดดีป่ะ ไออันนี้ได้ป่ะ เอาไปตัดสายใยอันลึกซึ้งของเอเลี่ยน นะครับ ฮึด เจาะ เอาแล้วอย่าติดทำดีอือหือ ชุกโอเค อึดโอเคโอเคขาดโอโอเคฮึดชึด ชูเอ้ยอย่าเดี๋ยวเกินนะอ่า ขาดดิวะ ติดอะไรโอ้ ฮึด ฮึดฮึดชึด ชึดชึดเออหลุดแล้วโอ้เย่โอ้ อ่า เย็ด ว้าว ผมบ้าแล้ว ตุ้ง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  โอเค continue โอ้ มันจะผ่านเอเลี่ยนน้อยเอ๋ย โอเค ก็เอาไว้กันต่อกัน part หน้านะฮะก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามกัน นะครับโอเค ก็มีอะไรติชมก็บอกกันได้นะฮะไม่พอใจอะไรก็บอกกันได้บอกดีๆนะฮะอย่าด่าโอเค เพราะว่าผมเคยโดนอ่าก็ไปต่อกัน part หน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
Bounce.